จตุจักรจันทบุรีไม่ได้มานานแล้วนะ อากาศเย็นๆแบบนี้ต้องแวะหาอะไรแซ่บๆกินซะหน่อยแก้เบื่อ ร้านอะไรวันนี้ ยำ แล้วนี่ก็ยำ ยำ ทะลักอีกด้วย อ๋อ
ยำแซ่บแสบดาก
หมูหมึกกึ้ง โอ้โหมีน้องม่อนด้วย ต้องจัดซะหน่อยแล้ว โอ้โหอีกรอบนี่น้ำยำหรือนี่ ว้าว ไหวไหมไหวไหม
เดี๋ยว
ก็ชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วไม่แซ่บไม่ใช่ร้านนี้
โอ้โหกลิ่นจี๊ดมากเลย หมูเยอะมากอ่ะ
อะไรนะอะไรเพิ่มไหมคะ
หมึกกรอบ หมูยอดีนะ เฮ้ย
เป็นสูตรเลยนะหมึกนะ
ครบสามรส เปรี้ยวเค็มหวาน มาครบเลย อันนี้เผ็ดระดับไหน
กลางค่ะ
กลางสบายสบายกินได้
เหมือนโจโจ้อะไม่เผ็ดไม่ขาย
ดูหมูเว้ย หมูตั้งแต่ชั้นบนจนไปถึงชั้นล่าง หมูทะลัก อืม อืม หมึกกรอบมาก ของร้านนี้ใหญ่ใหญ่ทุกอย่างครับหมึกสายก็ตัวใหญ่ กุ้งก็ถือว่าตัวใหญ่นะเนี่ยการใส่ข้าวโพดลงไปเนี่ยนี่คือดีนะ อันนี้ช่วยได้ทำให้รู้สึกว่าเออมันมีความหวานของข้าวโพดนิดนึงมันทำให้รู้สึกว่าคลายเผ็ดลงไปได้เท่ากับว่าเขาคิดมาแล้วว่าจะมีข้าวโพดลงไปมันจะช่วยทำให้มันรสชาติมันกลมกล่อมขึ้น อืม